เคล็ดลับดับเครียด EP นี้นะคะหน่อยจะบอกว่าเสียงเพลงช่วยคุณได้นะคะ เวลาที่คุณต้องการความสงบนะคะเวลาที่คุณต้องการรู้สึกว่า ผ่อนคลายนะคะ เสียงเพลงเนี่ยจะช่วยคุณได้มากนะคะ เวลาที่เหมือนตัวหน่อยเหมือนกันนะคะ เวลาที่หน่อยรู้สึกเครียดๆเนี่ยนะคะ เราจะรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่าง แล้วเราก็มาฉุกคิดขึ้นได้ว่าเออเราไม่ได้เคยฟังเพลงนะคะ หรือว่าไม่ได้เคยฟังเสียงเพลงที่มันทำให้เราชิลๆสบายๆนะทำให้เราแบบคิดมากนะคะ เวลาที่เราทำงานแล้วเราไม่ได้เปิดเพลง หรือมีเสียงดังๆ อื่นรบกวนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเครียดนะคะ เพราะนั้น คุณก็ลองใช้เทคนิคนี้คือ หาที่สงบสงบนะคะ อาจจะเป็นบ้านของคุณนะคะ เวลาที่คุณอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่า เวลาคุณทำงานในห้องทำงานของคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็เปิดเพลงนะคะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกสบายๆชิลๆนะคะ อาจจะเป็นดนตรีนะคะ ผ่อนคลายหรือเป็นถ้าเป็นตัวไหนก็จะเพลงที่มันรู้สึกว่ามันปลุกใจนะคะ มันให้พลังนะคะ ถ้าเป็นเพลงที่มันเป็นคำก็จะเป็นคำที่ในเชิงที่แบบให้กำลังใจนะคะไม่หน่อยไม่ได้ฟังในเพลงอกหักหรือทำให้ตัวเอง รู้สึกว่า ไม่ใช่เพลงที่ทำให้เราฟังแล้วยิ่งเครียดอะนะคะมันมีเพลงมันมีหลายระดับนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าฟังแล้วทำให้รู้สึกว่า เออยิ่งเราอกหักอยู่ แล้วเรามาฟังเพลงอกหัก มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเครียดหนักกว่าเดิมนี่แหละนะคะเพราะนั้นเทคนิคของเราก็คือเวลาที่เราเครียดใช่ไหมอย่างหน่อยอาจจะฟังเพลงบรรเลงนะคะ ที่เป็นเพลงคลาสสิกอะไรเงี้ยมีดนตรีอย่างเดียวนะคะ soft ๆนะคะ เราจะได้มีไอเดียนะคะ แล้วเวลาที่เรารู้สึกผ่อนคลายเนี่ยนะคะ เราคิดอะไรมันจะมีไอเดียปิ๊งขึ้นมานะคะ อารมณ์ของเรามันก็จะกลับขึ้นมาดีด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีงานวิจัยนะคะ ว่าเสียงเพลงเนี่ยมันทำให้เรา อารมณ์กลับมาอยู่ในจุดที่เป็นอารมณ์ดีเนี่ยง่ายมากกว่าการนั่งทำสมาธิอีกนะคะ เวลาที่เราฟังเพลงเนี่ยนะคะ มันเหมือนมันจะจูนง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองนะคะใช้เทคนิคนี้แล้วกันเวลาที่คุณเครียดนะคะ รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ลองดูว่าคุณเนี่ยขาดเสียงเพลงจากชีวิตของคุณหรือเปล่านะคะวันตัวหน่อยเองหน่อยจะใช้ตลอดนะคะ ก็มันเป็นเทคนิคที่ง่ายๆนะคะ แต่ให้เลือกเพลงให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าเครียดแล้วก็ไปฟังเพลงร็อกๆ <laughs> hard นะคะแต่ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ อาจจะชอบเพลงสไตล์นี้นะคะ ก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันแล้วกัน แต่ว่าให้ มาโฟกัสที่ความรู้สึกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณฟังเพลงแนวนี้ แล้วคุณรู้สึกสบายใจขึ้นหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าฟังแล้วเครียดแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าเสียงเพลงมันจะช่วยคุณได้นะคะ ก็เทคนิคนี้นะคะ ลองไปใช้กันดูกับเคล็ดลับดับเครียดค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใน EP ถัดไปค่ะ